เขาอะคู่กี่
อ้าวเขายังไม่เปิดเขาเช้า
เหลือเขาเปิดกี่โมง
บายเลย
โอเค บาย
กินยังเขามันไก่บ้าง
เออข้าวมันไก่ก็ได้ง่ายดี
เออเขามันไก่แล้วส่งส่งให้ยายผม
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบายกุ้งไหม
กุ้งไหม
เออแม่ก็กินกุ้งมัน
กินกุ้งไหม
จริงจริง
กินกุ้งไหม
จริงจริงจริงเลยแหละ จริงจริง
เออวะเออหา
ไม่ อ้าวของพี่ปาดีเลย
อันนี้ไงของหนูอ๋อของอ๋อของของเพชรอยู่ข้างนอกเพราะว่ามันหมดแล้วเดี๋ยวยายจะพาไปเล่น
ไม่
มันหมดแล้วไม่เล่นแล้วน้ำอ่ะใครเล่นน้ำผี
ละ
ตาน้อยจะมา
ใส่ตูดเลย
ผีตาน้อย
อ๋อจะเขียนกอไก่
ข้อไข่เหรอ
อ่ะนั่งข้างล่างนี่แหละนั่งข้างล่างแหละไม่ต้องไปข้างบนเออ
กอเอ้ยกอ
กินได้เลย
เอาไว้เนาะอุ้ยเก่งมากลูก
ไม่
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้า
จ้า
โอ้เก็บนะ
จ้าจ้าจ้าเก็บนะเก็บเลยเก็บเลย
ยายเก็บนะยาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ติดบอลนะลูก
โอเค
จ้า
โอเคโน
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
ไม่ใครเขียนการมานะ
เอาคนละเล่มนะจ๊ะ
โอเค เก็บไหมจ๊ะ
เอาเอามามามาเฮียคนละเล่มนะจ๊ะ
ไม่ของหนูอ่ะของ
มายายแกะให้มา ยายแกะให้ก่อน
ของของเพชรอยู่ไหนจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่
มันได้ มันเห็นเฮียเดียวอ่ะ
พี่บอลมือดินเร็ว
อ๋อ เอาแล้วของเพชรอยู่ไหนจ๊ะ
มายายแกะให้เออ
แม่ดิจานมาไม่คอย
โอ้ของพลอย
เอาของเพชร
เออของเพชรจ๋าก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ
ของเพชรจ๋า
อ่ะ อ่าเนี่ยของพลอยของพลอยจ๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เขียนไก่ใคร ไม่กินไก่พลอยจ๋า
เออมาเขียนไก่พลอยจ๋า เขียนไก่ เดี๋ยวยายหากระดาษก่อนลูกยายหาอีกก่อน
โอ
เดี๋ยวนะ
้
ยายหาก่อนนะ
สีจ๋าออกมาค่ะสีจ๋า
ยายหาก่อนนะยายยายเอาไว้ไหนนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะ ไม่ต้องมาใช้ขาหรอก
อ้าว กอเอ้ยกอ
ไก่
กอไข่อยู่ใน
จอควาย
ขอขวดของ
ดาว
ขอควายเข้า ขอคนขึง ขอและคางข้าง
ฮะ
งองูใจ
ฮะฮะ
งองจอจานใช้
พ่อจ๋าแม่แม่จ๋า
จ๋า
เอาไปเลย
โอเคมันต้องไปเหลาก่อนลูกชอชิงตี
ยัง
ปัง นอหนูขวัก
โอ้ย
บอใบไม้ทับ
ผม
ปอปาตา
ตีบ
เอา ไม่ใช่บอกยายไม่ใช่ปอปาตากลม
ปลาตาอะไรลูก
ต้ม
อ๋อถูกต้องค่ะ
พอพึ่งทำ
ดำ
พอซอเสือ ฟอเอา พอพึ่งทำรังฟอฝาทน
ขอฝา
อืม
พอพานวาง
จัง
ฟอฟันสะอาด
จัง
พอสำเภากลาง
ไป
พอมาคึก ยอยักษ์เขี้ยว
ไก่
ฟอเรือพายไป
ไป
ลอลิงไต่
แล้ว
วอแหวนวง
แล้ว
สอสาลาเงียบเหงา
เอา
เหงา
สอฤาษีหนวด ยาว
สั้น
สอเสือดาวคะนอง
ตึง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  ตึงตึงโป๊ะตึงตึง
ถึงถึงเปาะถึงถึงเอา
ตึงตึงโป๊ะตึงตึง ตึงตึงโป๊ะตึงตึง
อันนี้เขียนค่ะ
ตึงตึงโป๊ะตึงตึง
งวดนี้ออก
เลขที่ออก
เลขที่ออกตัว หนึ่ง
ตั้ม
เอา
หนึ่งสองสาม
เออหนึ่งสองสามเลยยาย
หนึ่ง
ป้าหนึ่งสองสามนะป้า
สอง สาม
อืม ตอบให้หน่อย่
สี
ตอบให้หน่อย
ห้า